สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกรณีที่ว่าทำไมทางด้านของ Kevin Durant นะครับไม่ใช่ draft อันดับหนึ่งแต่เป็น draft อันดับสองครับและคนที่เป็น draft อันดับหนึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็คือทางด้านของ Greg Oden ครับโอ้โห มีการตั้งคำถามนี้นะแล้วผมก็ไปหาข้อมูลรวมถึงคำตอบมาให้แล้วครับว่าทำไมในตอนนั้น Portland Trail Blazers ถึงเลือกทางด้านของ Greg Oden ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งในการ draft นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยนะฮะ อย่างที่เรารู้กันดีครับ ที่มันเกิดการตั้งคำถามนี้ก็เพราะว่าทางด้านของ Greg Oden เนี่ยเป็น bust นะครับ หรือว่าผู้เล่นที่ไม่ประสบความสำเร็จใน NBA ครับ แม้ว่าเขาจะเป็น draft อันดับที่ หนึ่ง ก็ตาม เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่มีมากมายนะครับ แล้วก็ไม่สามารถไปถึง potential ของเขาที่ทุกคนตั้งใจไว้ได้เนาะสุดท้ายก็ต้องออกจาก NBA ไปครับ ทีนี้ครับคำตอบมันอยู่ตรงนี้แล้วครับ ว่าทำไมเขาถึงถูกเลือกเป็นอันดับที่ หนึ่ง นะฮะ เรามารู้จักทางด้านของ Greg Oden กันก่อนดีกว่านะครับ แกเป็นคนที่มี potential แล้วก็เป็น big man ที่น่าจะ dominate ในสนามใน NBA ได้อย่างดีครับ เขาเรียนจบจากทางด้านของ Ohio State นะครับ เขาเนี่ยได้รางวัลมาประดับตัวพอสมควรเหมือนกันครับ ขณะที่เขาอยู่ใน college เนาะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญครับ นั่นก็คือมี defensive skill หรือว่ามี defensive potential ที่ดูดีมากๆฮะในตอนนั้น ตัวของ Greg Oden เนี่ยครับ ในขณะที่อยู่ที่ Ohio State เนี่ย แกมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด แต้มต่อเกม เก้าจุดหก rebound ต่อเกม และ สามจุดสาม บล็อกต่อเกมเลยนะครับ ซึ่งนี่มันคือเหมือนพิมพ์เขียวอ่ะ มันเป็นบล็อกที่ว่า อุ้ยเขาจะกลายเป็น dominate big man ในอนาคตให้กับลีกแน่ๆ เพราะว่าแกมีประสิทธิภาพในการที่จะป้องกันห่วงนะ หรือว่า rim protection ใช่ไหมครับ รวมถึงมีการทำคะแนนที่เฮ้ยเราไม่ได้เด่นแค่เกมรับอย่างเดียวนะ ในเรื่องเกมรุกเนี่ยเราก็มีประสิทธิภาพพอใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้ครับผมขออนุญาตไปเจาะข้อดีกับข้อเสียของ Greg Oden กันเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับทางด้านของ Greg Oden เนี่ยสูงถึง เจ็ด ฟุตนะในตอนนั้นแล้วนะครับ แล้วก็น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ในตอนนั้นเนี่ยในช่วงที่ก่อน draft เขาถูกเปรียบเทียบเลยนะครับว่าอาจจะกลายเป็นเดวิดโรบินสันหรือว่าทางด้านของบิลรัสเซลได้เลยทีเดียวนะ เออ ถูกพูดไว้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ ข้อดีของ Greg Oden เนี่ยครับ อย่างแรกเลยก็คือร่างกายเหมาะสมที่จะเล่นใน NBA แล้วครับ อย่างต่อมาคือเรื่องอย่างอื่นของแกก็ดีครับ การกระโดดเอ่ย การแย่งพื้นที่นะครับ ตรง post play ก็ดีนะครับทำให้ point guard ของทีมตัวเองเนี่ยส่งง่ายด้วยนะครับ แล้วก็สามารถจบสกอร์ได้ยอดเยี่ยมครับ ไม่ว่าจะเป็นการ dunk การ layup นะครับ หรือว่าการ put back ลูกบอลกลับไปนั่นเอง พอพูดถึงเกมรุกแล้วใช่ไหมครับ มาพูดถึงเกมรับกันบ้างครับ ในเรื่องเกมรับเนี่ยแกดูแล้วนะฮะ น่าจะโดดเด่นกว่าเกมรุกของตัวเองด้วยซ้ำครับ คือแกเนี่ยเป็น shot blocker ที่ดีมากครับ สามารถขยับไปทางซ้ายทางขวาได้อย่างรวดเร็วนะครับ รวมถึงเป็น help defender ที่ดีอีกด้วยนะครับ แกไม่ได้แบบว่าโดน pump fake ง่ายๆนะ แกมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับ หรือว่าแกเหมือนแบบมีประสบการณ์ในการเล่นเกมรับมาเยอะ ไม่ได้โดนฟาวล์หลอกง่าย แล้วก็มีสติในการเล่นเกมรับมากๆนั่นเองนะฮะ แล้วถ้าเป็นเซนเตอร์นะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยที่ต้องดีก็คือการ rebound ถูกไหมทางด้านของเกรกโอเดนครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีการ rebound ได้ดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือ แกเป็นคนที่จ่ายดีด้วยครับ คือเขาเขียนไว้เลยว่าเป็น underrated passer ฮะ คือเวลาเขาโดน double team หรือว่าเจอเพื่อนอย่างเงี้ย เขาจะเป็นคนที่มี court vision ครับ แล้วก็สามารถส่งบอลหาเพื่อนได้อย่างดีเนาะ ทีนี้มาดู weakness กันบ้างครับ หรือเอาง่ายๆคือข้อเสียของ Greg Oden เนี่ยแหละนะฮะ อย่างที่ผมบอกว่าเกมรับคือจุดหลักของเขา เกมบุกคือจุดรองครับ ทางด้านของ Greg Oden เนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้เรื่อง physical ความ aggressive นะครับ ร่างกายของตัวเองในการปะทะนะฮะ แล้วก็เอาชนะในเกมบุกนั้นมาได้ซะเป็นส่วนใหญ่ เรื่องเกมบุกเรื่อง post play เนี่ย มันยังไม่เนียบฮะ มันยังแบบว่า เฮ้ย ยังไม่ดีเท่าที่ควร รวมถึงการได้ post play แล้วหันหน้าใส่ห่วงปุ๊บเนี่ย เออ Greg Oden ก็ยังไม่ได้มีสเต็ปเท้าที่ดีขนาดนั้น แล้วทางด้านของ Scout Report เนี่ยครับ ก็ยังบอกอีกครับว่าแกต้องเพิ่มระยะในการยิงเข้ามาด้วย ไม่ใช่ว่าเอาแต่ใต้แป้นอย่างเดียวนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยตามที่ผมดูก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นจุดอ่อนของเซนเตอร์หลายๆ คนอยู่แล้วนะครับในช่วงนั้น ทีนี้เราก็รู้ข้อดีข้อเสียของ Greg Oden แล้วนะครับว่าเฮ้ยข้อดีคืออะไรบ้าง แล้วข้อเสียคืออะไรบ้างนะครับ แล้วในช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับว่าลีก NBA เนี่ยมันยังไม่ได้บูมเรื่อง สาม แต้มด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเซนเตอร์ดีๆเนี่ยน่าจะเป็นที่ต้องการของทุกทีมในลีกอยู่แล้วครับ แล้ว Greg Oden ที่มีทั้งไซส์มีทั้งความแข็งแกร่งนะครับรวมถึงเกมบุกก็ใช้ได้พอสมควรแหละ แล้วเรื่องเกมรับก็ยังโดดเด่นขนาดนี้อีกทำให้ทางด้านของโอเดนเนี่ยถูกมองว่าฟิตกับ NBA มากๆครับณตอนนั้น ทีนี้เรามาถึงคำถามสำคัญครับว่าทำไม Portland Trail Blazers ถึง draft ทางด้านของ Oden ไปครับ ต้องบอกเลยตอนนั้นเนี่ยทางด้านของ Trail Blazers มีผู้เล่น สอง คนที่ดูเหมือนจะเป็นแกนหลักอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือ LaMarcus Aldridge นะครับ แล้วก็ Brandon Roy นั่นเอง ซึ่งทั้งสองคนนี้โอ้โหดูเหมือนว่าจะมีอนาคตกับทีมพอสมควรนะครับ ทีนี้ missing piece หรือว่าชิ้นส่วนที่หายไปเนี่ยมันก็จะอยู่ในตำแหน่ง สอง ตำแหน่งครับ นั่นก็คือ center แล้วก็ small forward ครับ ใช่ฮะ มันก็คือทางด้านของ Kevin Durant แล้วก็ทางด้านของ Greg Oden เนี่ยครับ อยู่ที่ว่า Portland Trail Blazers จะเลือกใครเข้ามา สุดท้ายนะครับ Portland Trail Blazers ก็เลือก Greg Oden ครับ สาเหตุก็เพราะว่าการเล่นเกมรับนั่นเองฮะ คือ Brandon Lloyd กับ แอล เอ เนี่ยก็มี trait ในเรื่องเกมบุกอยู่แล้วใช่ไหมอย่างที่เรารู้กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นทางด้านของ Portland Trail Blazers ยังขาดตัวที่ rebound ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ เรื่อง physical ด้านในนะครับ การเก็บ rebound รวมถึงการช่วยป้องกันด้วย อันนี้คือเรื่องสำคัญครับ ทีนี้ถ้าถามว่าอ้าวแล้วการทำแต้มอ่ะมันอาจจะยังไม่จำเป็นขนาดนั้นครับ เพราะว่าแบรนดอนลอยกับลามาคัสอัลดิชก็สามารถสร้างให้กับทีมได้อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น checklist ของเกรกโอเดนเนี่ยมันดูเหมาะสมกว่าครับ มากกว่าทางด้านของ Kevin Durant ในตอนนั้นนั่นเองเนาะ เพราะว่าทางด้านของ Kevin Durant ในตอนนั้นเนี่ยนะครับ ร่างกายของเขามันยังไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะ ดูผอมบางแล้วก็ไม่มี athleticism นะครับ แล้วก็ไม่ได้เด่นทางด้านเกมรับขนาดนั้นด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านของ Greg Oden ก็เลยถูกเลือกครับ จากทางด้านของ Portland Trail Blazers นั่นเอง ถ้าให้สรุปตรงนี้นะครับก็คือ Portland Trail Blazers เนี่ยเลือก Greg Oden เข้ามานะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าพรสวรรค์ของเขาโปรไฟล์ต่างๆของเขา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการอุดรอยรั่วให้กับทีมด้วยนะครับ เพื่อสร้างทีมต่อไปในอนาคตให้แข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองครับ อ่ะ อันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เราเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ